สวัสดีครับน้องๆ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ในกลุ่มสาระสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมครับ รายวิชาประวัติศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะครับ เรื่องความหมายของภูมิปัญญาไทยนะครับ ซึ่งมีครูผู้สอนและครูประจำวิชาคือครูพเยาว์ ไชยชนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามาทราบจุดประสงค์การเรียนรู้ไปพร้อมๆกันก่อนนะครับ หนึ่งคืออธิบายความหมายของภูมิปัญญาไทยได้ สอง วิเคราะห์ความสำคัญของภูมิปัญญาไทยได้ สาม เห็นความสำคัญในการอนุรักษ์ภูมิปัญญาไทยนะครับ น้องๆครับ เราต้องมาทราบกันก่อนนะครับ ว่าความหมายและความสำคัญของภูมิปัญญาไทยนี่คืออะไรนะครับ ภูมิปัญญาในชุมชนหรือท้องถิ่นคือความรู้ความคิดและการกระทำของพ่อแม่ปู่ย่าตายาย และบรรพบุรุษของคนในชุมชนนะครับ ที่ใช้แก้ปัญหาเพื่อให้การดำรงชีวิตเป็นไปอย่างมีความสุข ภูมิปัญญาในชุมชนหรือในท้องถิ่น เป็นสิ่งที่ทำให้ทราบว่าคนในแต่ละท้องถิ่นมีความฉลาดสามารถปรับตัวให้เข้ากับธรรมชาติและการดำรงชีวิตได้อย่างดีครับ ภูมิปัญญาไทยที่ควรภาคภูมิใจและอนุรักษ์ สมุนไพรรักษาโรค ในอดีตการแพทย์ยังไม่เจริญก้าวหน้า คนส่วนใหญ่จึงนำสมุนไพรมาใช้ในการรักษาโรค และเป็นเครื่องปรุงอาหารในการประกอบอาหารอีกด้วยนะครับน้องๆ สมุนไพรรักษาโรคอ่านะครับ พี่ก็ขอยกตัวอย่างนะครับ เช่นตะไคร้ช่วยขับลมในลำไส้ช่วยลดอาการจุกเสียด แน่นท้อง นอกจากนี้ตะไคร้หอมยังสามารถนำมาไล่แมลงได้อีกด้วยนะครับ เช่นยุงนั่นเองครับ มะกรูดนะครับ ใบมะกรูดมีกลิ่นหอมใช้แต่งกลิ่นให้อาหารนะครับ และสามารถดับคาวในอาหารได้อีกด้วย คนในอดีตนิยมสระผมด้วยน้ำมะกรูดเพื่อช่วยให้ผมดำเป็นมันไม่แห้งนะครับ สมุนไพรรักษาโรคมีอะไรอีกนะ กระชายครับผม ช่วยรักษาโรคในช่องปาก ปากเป็นแผล ปากเปื่อย ช่วยขับปัสสาวะ รักษาโรคบิด และช่วยลดอาการปวดท้องนะครับ กระเทียม ช่วยป้องกันโรคหวัด รักษาโรคเกี่ยวกับกระเพาะอาหารและลำไส้ ในกระเทียมนะครับ เราสามารถนำมาทาบริเวณกลากเกลื้อนจะช่วยให้รักษาให้หายเร็วขึ้นนะครับ ภูมิปัญญาไทยที่ควรภาคภูมิใจและควรอนุรักษ์นะครับ ในด้านบรรจุภัณฑ์ของไทยนะครับ คนไทยในอดีตนำวัสดุที่หาได้จากธรรมชาตินะครับ มาใช้ในการประกอบอาหาร หรือการทำขนม เช่นการห่อขนมด้วยใบตองนะครับ ห่อข้าวด้วยใยบัว การนำกระบอกไม้ไผ่นะครับ มาใส่น้ำและการห่ออาหารด้วยใบตองตึงครับ ภูมิปัญญาไทยที่ควรภาคภูมิใจและควรอนุรักษ์ สีผสมอาหารอ่าเรามาดูในด้านสีผสมอาหารจากพืชผักกันบ้างนะครับน้องๆนะว่ามีพืชผักและผลไม้อะไรบ้างที่เราสามารถนำมาทำเป็นสีผสมอาหาร เพื่อทำให้อาหารเนี่ยมีสีสันที่น่ากินเพิ่มมากขึ้นนะครับ คนไทยนิยมย้อมสีขนมให้น่ารับประทานนะครับ เช่นใช้ใบเตยนะครับ คั้นทำเป็นสีเขียว ใช้ผลตำลึงสดนะครับ คั้นทำเป็นสีชมพู ใช้ฟักทองคั้นนะครับ ทำเป็นสีเหลืองและใช้ดอกอัญชันนะครับคั้นทำเป็นสีน้ำเงิน นอกจากนี้นะครับยังนำกลิ่นหอมของดอกมะลิและใบเตยนะครับ มาใช้เพื่อทำให้ขนมนะครับ มีกลิ่นหอมน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ อ่าเป็นไงบ้างครับน้องๆ ได้เรียนรู้เรื่องภูมิปัญญาไทยกันไปแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะจากกันไปวันนี้นะครับ ก็ขอฝากแบบฝึกหัดไว้ให้น้องๆได้ทำนะครับ นั่นก็คือให้นักเรียนนะครับ หาภาพสมุนไพรที่นักเรียนชอบมาหนึ่งอย่างนะครับ ติดลงในสมุดให้เรียบร้อยพร้อมกับเขียนคำอธิบายสรรพคุณของสมุนไพรนั้นๆด้วยนะครับ ครับก่อนที่จะจากกันไปวันนี้นะครับ ก็ขอฝากให้เด็กๆทุกคนนะครับ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ และที่สำคัญนะครับ ออกไปไหนก็อย่าลืมที่จะสวมแมสนะครับ แล้วก็ล้างมือบ่อยๆที่สำคัญทำการบ้านเสร็จแล้วอย่าลืมส่งคุณครูนะครับ และเรามาเจอกันใหม่ สวัสดีครับ